ก็เป็นโอกาสดีๆอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ BYD Dolphin คันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นฟิล์มของ Solar Gard ตัวนี้ใส่กันความร้อนดีนะครับ แล้วก็พร้อมช่างชำนาญการถึง ห้า คนนะครับในการติดตั้งคันนี้เดี๋ยวเราลองไปดูว่าติดออกมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นขั้นตอนการติดตั้งเราลองมารู้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะใช้แผงในการกันรอยแล้วก็จุดเบาบางของรถนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็ ถามเซลล์เลยว่าตัวไหนมันเบาบางตรงไหน แล้วเราป้องกันให้ทั้งหมดเลยนะครับ มีตัวของเครื่องกรองอากาศแล้วก็ตัวของแอร์นะครับทำให้ฝุ่นภายในเนี้ยน้อยลงมากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็มีช่างที่เก่งแล้วก็ทำงานมานาน เขาก็จะเข้าใจงานฟิล์มเป็นอย่างดีนะครับ โอเคเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง Solar Gard บน BYD Dolphin คันนี้นะครับเราลองมาดูกันว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง เบื้องต้นนะครับ บานหน้าลูกค้าใช้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และคู่หน้าจะใช้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามบานหลังนะครับ จะเลือกเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทำไมต้องติดแบบนี้นะครับ ก็คือจะเน้น สาม บานหน้าใส สาม บานหลังความเป็นส่วนตัวนะครับ ยิ่งรถสีแบบนี้นะครับ เป็นผู้หญิงแน่นอน ก็เลยจะเน้นว่าถ้าจะวางกระเป๋าวางไว้ข้างหลังได้เลย เวลาเราอยู่ข้างนอกมองเข้ามาข้างในมองไม่เห็นเลยนะครับ แต่เวลาเราอยู่ข้างในมองออกไปข้างนอก ไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ ก็สวยแล้วก็คมชัดทุกมุมมองนะ สำหรับใครที่กำลังถามว่าฟิล์มเซรามิกทุกตัวเหมือนกันไหม ติดราคาถูกแพงต่างกันยังไง เวลาฟิล์มเซรามิกนะครับ แบ่งอย่างนี้ได้เลย เซรามิกธรรมดา นาโนเซรามิก advanced เซรามิกนะครับ ตัวนี้นะครับก็อยู่ในกลุ่ม advanced ทำให้เขากันความร้อนได้ดีกว่า มืดนอกสว่างในได้มากกว่า แล้วก็เวลาวิ่งผ่านตัวของแสงนะครับ เขาก็จะไม่ฟุ้ง รวมไปถึงอายุการใช้งานเฉลี่ยก็นานกว่ามากๆนะครับ แล้วลองมาดูกันว่าทำไมต้อง Solar Gard นะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคือเราต้องไปดูก่อนว่าไอสถาบันพวกนี้มันมีอยู่จริงไหมแล้วก็อยู่ที่ไหนนะครับ สองตัวนี้อเมริกานะครับสองตัวนี้ยุโรปนะครับ สำหรับใครที่กลัวเรื่อง ผิวนะ หรือกันแดดนะ หรือถ้าถ้าติดแล้วกลัวไม่ดีนะ ตัวนี้จบมากๆ ตัวนี้กัน เอส พี เอฟ ได้ถึง สามร้อย เอ่อ ยี่สิบห้า เอส พี เอฟ เลยเนาะถือว่าอยู่ในกลุ่มที่สูงมากๆ แล้วก็ มันก็ทำให้เราก็ ดีกว่ากันแดดทั่วไปถึง หก เท่าเนาะ ก็บาน่าก็จะติดความเข้มแสงส่องผ่านได้ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าการความร้อนรวมอยู่ที่ ห้าสิบสี่ นะครับ แล้วตัวนี้ก็คู่หน้าก็จะติดอยู่ที่ เท่านี้เลย การความร้อนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเราติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันได้ไหม ได้ครับ เราติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันได้ไหม ได้ครับ อันเนี้ยเวลาเราเลือกความเข้มนะ ไม่ฟังคนอื่นก็ส่วนหนึ่ง เราลองมาดูที่ตัวเองว่าเราใช้งานยังไง ถ้าเราใช้งานในช่วงตอนกลางวันเป็นหลัก การที่เราจะติด ความเข้มเยอะๆ ถือเป็นเรื่องที่ดี ติดความเข้ม น้อยๆ มันก็อาจจะกันความร้อนได้น้อยกว่า แต่ถ้าเราขับนะครับในตอนกลางคืนเป็นหลัก อย่างเช่นเราเข้างานแปดโมงเช้าเลิกงานหกโมงเย็น การที่เราติดสีใสๆสามานหน้าไว้แบบนี้ มันก็ทำให้เราขับง่าย ไม่ว่าเวลาไหนก็ตามเนาะ โอเคครับ ตัวนี้รับประกัน แปด ปี ดูแลกันยาวๆ เป็น ฟิล์มอีกหนึ่งยี่ห้อที่ฝากไว้ด้วยนะครับ กันความร้อนดีมืดนอกสว่างใน แล้วก็ติดฟิล์มดีมีผลต่อรถ BYD มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายในที่เขาบุนุ่มมาหมดเนาะ แล้วก็เป็นเรื่องที่อิเล็กทรอนิกส์ทั้งคันไม่ถูกกับความร้อนอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็มันเป็น part เล็กๆที่เราอาจจะมองข้าม แต่เวลาฟิล์มดีเราก็อารมณ์เย็นขึ้นอีกด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ